ดูหมอรอผ้านะครับระหว่างช่องเปลี่ยนแล้วรวยนะครับและก็ ottereview นะครับ Wash and Dry นะครับผมร้านสะดวกซักตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันแบบเต็มๆนะครับในลัคนาราศีกุมภ์นะครับผมในปีพ.ศ. 2564 วันนี้เราจะมาดูข่าวพื้นดวงครับประจำปีพ.ศ. 2564 นะครับผม เรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดเราดูกันทั้งหมดดูกันแบบเต็มๆนะครับผมนะครับเป็น3ช่วงนะฮะช่วงแรกก็จะเป็น4เดือนแรกนะครับก็คือจะเป็นมกรากุมภามีนาเมษาต่อมาก็จะเป็นพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาแล้วก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับเป็นรอบสุดท้ายดังนั้นเราจะดูทั้งหมด3ช่วงดูกันแบบเต็มๆให้คุณเห็นทั้งหมดเลย เรามาอยู่ที่นี่เลยครับ ottereview นะครับร้านสะดวกซักนะครับสาขามิทติ้งมอลล์ครับผม มาถึงตรงนี้นะฮะรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ในลัคนาราศีกุมภ์นะครับผมในช่วงแรกนี้จะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงประจำเดือนนะฮะมกรากุมภามีนาเมษานะครับผมถ้าคุณได้รู้กันแล้วนะมาครับเรื่องแรกเลยครับเอาเป็นเรื่องของหน้าที่การงานของคุณเลย ในช่วงแรกของคนลัคนาราศีกุมภ์นะครับในช่วง4เดือนแรกของคุณเจออะไรบ้างนะฮะบอกตามตรงเลยครับว่าช่วงเวลานี้ของคุณลัคนาราศีกุมนะครับเรียกว่าอยู่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาแต่อย่าประมาทเพราะว่าถ้าประมาทเมื่อไหร่จะเกิดการเพลียงพล้ำได้ดังนั้นทุกอย่างเลยหน้าที่การงานของคุณยิ่งทำงานดีๆอยู่ในถูกที่ถูกเวลาดีๆและรู้เลยว่าคุณทำอะไรตอนนี้กำลังมิดด้ามเรื่องอะไรอยู่ใส่ไปให้เต็มที่แต่ต้องรอบคอบนะครับรับรองครับคุณรอดและโอกาสการหาเงินหาทองคุณรวยขึ้นอย่างแน่นอน ต่อมานะครับทางด้านเรื่องของคนที่อยู่ในวัยเรียนนะครับผมเป็นอย่างไร วัยเรียนบอกตามตรงครับโอกาสของคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะครับในช่วงปลายปีนี้ใครกำลังจะสอบเข้าที่ไหนอะไรยังไงก็ตามแต่ใน4เดือนนี้นะครับผลลัพธ์ของคุณเกิดโอกาสเห็นผลอย่างแน่นอนนะฮะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำการใส่ใจนะครับกับทางด้านเรื่องของการเรียนการตั้งใจนะครับผมและสำคัญเลยครับขยันเข้าไว้ผมมองตรงครับลูกขยันคุณจะรอดแน่นอน ไม่มีอะไรสู้ไปได้มากกว่าความเพียรเลยนะผมบอกแบบนี้เลยนะครับผมโอเคมาดูหมอรอผ้ากันต่อเลยสำหรับคนลัคนาราศีกุมในช่วงแรกนะครับ4เดือนแรกนี้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับเรื่องของการเงิน มีเงินเข้าสบายๆชิลๆนะครับแสดงว่าในช่วงเวลานี้ของคุณไม่ได้ลำบากทางด้านเรื่องของการเงิน มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะครับเป็นผมนะครับผมแนะนำนะครับให้คุณนะฮะ คุณจะเฮงชีวิตคุณจะร่ำรวยและเฮงกว่านี้นะให้คุณนะครับงดเนื้อวัวทุกวันเกิดของคุณเช่นคุณเกิดวันจันทร์คืองดทุกวันจันทร์รับรองครับอย่างเงี้ยครับคุณเกิดวันอังคารงดทุกวันอังคารอย่างเงี้ยชีวิตคุณค่อนข้างดีแล้วโอเคมากๆเลยนะผมแนะนำเลยครับ ทำตามเลยรับรองรวยแน่นอนมั่นคงเลยครับชีวิตมั่นคงขึ้นนะฮะทางด้านต่อมาทางด้านเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพในช่วง4 เดือนแรกของลัคนาราศีกุมเป็นยังไงนะครับ บอกมาเลยครับว่าในช่วงเวลานี้ของลัคนาราศีกุมนะฮะ มีเรื่องของทางด้านเรื่องมันเป็นเรื่องหนึ่งคือผมบอกตรงว่ามันเป็นเกณฑ์ว่าถ้าใจร้อนทุกอย่างมันจะร้อนหมดอ่ะเข้าใจใช่ไหมมันจะย่อมแบบมีความจุกจิกอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นมันไม่เรียกอุบัติเหตุมันคงเป็นอุบัติเหตุแต่มันเป็นแบบอุบัติเหตุที่แบบมันเอาอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสติทุกอย่างคุณก็รอดบอกตามตรงเลยคุณถ้าเกิดจะเกิดเกณฑ์ของการที่แบบมันไม่โอเคทางด้านเรื่องของสุขภาพของคุณน่ะโดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ สิ่งสำคัญเลยคือมันจะต้องเป็นที่ชุมชนและเป็นเรื่องของความใจร้อนแล้วก็เป็นเรื่องของการที่แบบคุณหงุดหงิด เนี่ยจะส่งผลมาว่า เกิดความ ไม่โอเคเกิดขึ้นกับทางด้านเรื่องสุขภาพคุณอย่างแน่นอน ถ้าบอกแบบนี้ก่อนว่าโอเคถ้าเกิดเราเข้าใจในด้วยแฟกต์เลยก็คือจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงถูกว่าโอเคเสี่ยงโควิดนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดว่าเอาเข้าจริงๆแล้วถ้าคุณเสี่ยงคุณเสี่ยงอะไรบ้างคุณเสี่ยงความใจร้อนไปทำทุกอย่างให้พินาศครับต่อมาครับ ทางด้านเรื่องของครอบครัวครอบครัวเป็นอย่างไรครอบครัวบอกมาเลยครับว่าในช่วงเวลานี้เอาอกเอาใจกันดีพูดคุยกันดีปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะใครที่มีปัญหาทางด้านจุกจิกนะครับกับดีเทลว่าเฮ้ยอยากจะทำเรื่องนี้ดีไหมปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่รับรองครับคนในครอบครัวคุณจะช่วยคุณได้นะฮะแม้แต่ถ้าเกิดว่าสามีภรรยานะครับ เราดูแลกันใช่ไหมคนไหนอายุมากกว่าหรืออายุเท่ากันยังไงก็ตามแต่ปรึกษากันหันหน้าเข้าหากัน คุณจะดีขึ้นนะครับผมโอเค สำหรับทุกๆปัญหานั้นใน4 เดือนแรกเป็นแบบนี้ต่อมาครับทางด้านเรื่องของคนโสด จะโดนถูกหลอกครับคนโสดจะโดนถูกหลอกนะฮะในช่วง4 เดือนเล่น Tinder ไปไม่เคยเจอตัวจริงครับเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมบอกเลยระมัดระวังหน่อยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับทางด้านเรื่องของคนโสดในลัคนาราศีกุมแต่ถ้าคนไม่โสดล่ะความรักเป็นแบบไหน ในช่วงเวลานี้เรียกว่าผมมั่นใจว่าเป็นเพราะว่าคุณกำลังรื่นรมกับทางด้านเรื่องของการงานที่ดีการเงินที่ดีเมื่อมีเงินที่ดีคุณกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าณตอนนี้ เหมือนจีบหวานจีบใครไม่รู้หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณกำลังจะโดนถูกเผื่อเลือกแล้วนะครับ คุณจะโดนถูกเผื่อเลือกหรือมี มีคู่แข่งแล้วเกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็ระมัดระวังกันหน่อยนะสำหรับคนลัคนาราศีกุมในเรื่องของความรักสำหรับคนที่ไม่โสดแต่ยังไม่อยู่กินด้วยกันนะครับผมโอเคต่อมาครับในลัคนาราศีกุมนะฮะเรามาดูกันเลยว่าในช่วงที่2เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างของปีนี้ในปีพ.ศ. 2564 ช่วงที่2นะครับดูหมอรอผ้าของราศีกุมนะครับลัคนาราศีกุม ประจำเดือนฮะช่วงเวลานะครับช่วงที่2เลยคือพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาจะเจอเรื่องอะไรบ้างเอาเรื่องหน้าที่การงานก่อนหน้าที่การงานครับบอกตามตรงครับคุณเติบโตมีเกณฑ์ของการที่ว่าได้พบปะโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดโอกาสใหม่ๆใครย้ายงานเปลี่ยนงานตอนช่วงนี้ปังเห็นโอกาสเกิดขึ้นผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณ1 2 3 4มีผลลัพธ์ที่ดีเป็น step เลยนะยังไงก็ตามแต่เอาใจช่วยเลยครับงานกำลังงานมาแล้วทุกอย่างพร้อมแล้ว backup คุณดีมากเหลืออย่างเดียวคุณลุกขึ้นมาทำแล้ววางแผนให้ดีชีวิตคุณปังอย่างแน่นอนสาธุดีครับยินดีมากครับโอเคต่อมาครับทางด้านเรื่องของคนที่อยู่ในวัยเรียนครับผมบอกตามตรงฮะจะได้รับโอกาสนะครับเรียกว่าเป็นเหมือนกูรูหรือเป็นเหมือนคนที่แบบแนะนำแนวทางทางด้านเรื่องของการเรียนและคุณเจอในจุดนั้นด้วยนะเนี่ยครูโคตร perfect เลยดังนั้นบอกตามตรงเลยว่า ในช่วงปลายปีจะได้เจอรุ่นพี่พี่รหัสที่ดีหรือเป็นแบบ เป็นรุ่นพี่หรือเป็นอาจารย์ที่ดีที่มาคอยแนะแนวหรือแนะแนวทางว่าเฮ้ยชีวิตในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดเราไปในสายนี้คณะนี้หรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของการได้รับเข้าเรียนในสิ่ง ในที่เรียนที่เรารู้สึกว่าเราโอเคด้วยนะคุณจะได้รับโอกาสนั้นนะมากๆเลยนะครับ ยินดีด้วยอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรการเงินครับจะเกิดภาวะของความอึดอัดจุกจิกเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการเสียเงินเสียทองให้กับ คนรักนะฮะคนที่คุณรักคนใกล้ตัวคุณญาติพี่น้องคุณลูกหลานของคุณพ่อแม่คุณคุณจะจุกจิกตรงนี้แต่ว่าถามว่าหาเงินได้ไหมหาเงินได้รักกันดีแต่ว่ามันจะเป็นการเสียเงินเพื่อให้ได้ครอบครัวกลับมาเข้าใจใช่ไหมเสียเงินเพื่อได้ครอบครัวกลับมายอมจ่ายยอมแบบโอเคตรงนี้แล้วทุกอย่างมันกลับมาทุกอย่างมันถึงจะดีหมดแล้วมันถึงจะเข้าทางสุขภาพเป็นแบบไหนอย่างไรในมุมของสุขภาพนะครับสุขภาพครับระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของน้ำนะฮะเรื่องของน้ำเรื่องของความจุกจิกทางด้านเรื่องของการที่ว่าณช่วงเวลานี้ไม่แนะนำเลยครับว่าไปปาร์ตี้ไปอะไรเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการสำเร็จเทเมาแบบดึกๆดื่นๆนะครับคุณไม่เคยได้เจอคนดีอ่ะคือคนดีมันมีครับแต่หมายถึงว่าคุณจะเจอได้โอกาสได้เจอแบบเจอที่มันดีจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยมีแล้วมันจะสำคัญเลยคือเฮโลกันไปที่ทำให้คุณเสื่อมเสียสุขภาพด้วยนะครับผมมันมีความจุกจิกทางด้านเรื่องของแบบพวกงานเกี่ยวทางด้านเรื่องของน้ำมันจะเกิดอะไรบ้างเช่นเลยโรคที่เกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎานะครับสิงหาเลยนะ ก็จะบอกเลยว่าเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของกรดไหลย้อนนะฮะเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องเลือดนะฮะทั้งหมดเลยเรื่องประจำเดือนนะครับจะเป็นผลลัพธ์นี้ทั้งหมดอ่ะต่อมา ทางด้านเรื่องของคน ครอบครัวเป็นยังไงครอบครัวนะครับของลัคนาราศีกุมบอกมาเลยครับว่าโอกาสของคนลัคนาราศีกุมนะครับในมุมของครอบครัวของคุณนะฮะตอนนี้เรียกว่า คุณจะได้เจอนะครับคนที่เรารอคอยกันมานานคนที่คุณจะได้เจอหรือคลิกกับคนที่แบบว่าเราอยากคุยกับคนนี้เราอยากจะไปไหว้คนนี้ไปกราบพ่อกราบแม่ได้เดินทางไปหาคุณได้เดินทางไปอย่างแน่นอนและทุกอย่างเลยครับให้เขาอวยพรคุณชีวิตคุณดีขึ้นและดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับผมโอเคก็ยังไงก็ตามแต่มันเป็นช่วงกลางอยู่แล้วมันเป็นช่วงนี้แบบ คือมันเป็นช่วงที่เรียกว่าเศรษฐกิจมันซบเซามากๆเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบมันเป็น low season อะแต่หมายถึงว่าถ้าคุณหาโอกาสไปขอนะครับไปขอให้เขาอ่ะอวยพรคุณนะฮะหรือแม้แต่โทรศัพท์อ่ะไปขอให้อวยพรให้หน่อยอ่ะชีวิตคุณจะดีขึ้นเลยนะอ่ะต่อมานะครับผม ทางด้านเรื่องของคนโสดนะครับเป็นอย่างไร คนโสดนะครับมีโอกาสนะฮะเรียกว่า จะเจอความรักจากการเดินทางจะเจอความรักจากการเดินทางนะในช่วงเวลานี้นะครับใน4เดือนนี้พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาจะเจอความรักจากการเดินทางนะครับในลัคนาราศีกุมนะฮะจะมีโอกาสนะครับโอเคหรือว่า ไม่ได้มีความรักจากการเดินทางแต่เป็นในเรื่องของการที่ว่ามีความลื่นลมอย่างเดียวเลยแบบฉันสนุกซะจนแบบไม่ได้สนใจอะไรแต่มีคนแอบชอบคุณอยู่แน่นอนผมบอกเลย คนที่ไม่โสดแต่ยังไม่อยู่กินด้วยกันนะครับในช่วงเวลานี้ก็ เป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวขยันขันแข็งโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะครับผมสาธุครับ สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะในช่วงประมาณช่วง4เดือนนี้นะครับ ทีนี้ในช่วงท้ายและปลายปีใน4เดือนสุดท้ายนะครับตั้งแต่เดือนกันยานะฮะตุลาพฤศจิกาธันวาในลัคนาราศีกุมในปีพ.ศ. 2564 จะเป็นแบบไหนอย่างไรไปครับเรามาดูไปพร้อมๆกัน โอเคนะครับผมบอกตามตรงครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับแนะนำนะครับในช่วงเวลานี้นะฮะคุณจะได้โดนถูก evaluate นะฮะหรือมีการประเมินนะครับที่จะบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นช่วงเวลานี้คุณได้รับการประเมินเนี่ย บอกตามตรงผลลัพธ์ของการประเมินน่ะจะดีไหมจะดีขึ้นอยู่กับ keyword นี้เลยนะ คุณจะต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมหรือเรียนเพิ่มเติมหรือว่าขุดอาวุธทางปัญญาของคุณและพัฒนาปัญญาของคุณนะครับและก็ทักษะของคุณเพิ่มเติมได้เลยบอกตามตรงเลยครับเป้าของคุณนะคุณสามารถ bet กับเจ้านายคุณคุณสามารถที่จะดิวเลยว่าถ้าทำได้ถึงยอดเท่านี้ดิวแบบนี้จัดการแบบนี้คุณจะเจอโอกาสดีๆที่ถึงเป้าถึงโอกาสแน่นอนนะครับถ้าใครบอกว่าเอ้ยช่วงนี้ตกงานจะหางานได้ไหมมีโอกาสหางานได้แต่ต้องเรียนก่อนนะต้องศึกษาเพิ่มเติมกับอะไรบางอย่างที่เป็นการเสริมทักษะของคุณแล้วคุณถึงจะรอดทีนี้มาในเรื่องของการ เรียนกันบ้างคนที่อยู่ในวัยเรียนครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการที่แบบเรียกว่าคุณโถมตัวเองนะครับเข้าสุดๆกับทางด้านเรื่องของการเรียนมันออกมาเป็นผลลัพธ์เป็น2เรื่องถ้าไม่สนใจพังนะครับแต่ถ้าเกิดสนใจเรื่องการเรียนนะครับคุณจะทำแบบมันไม่มีความพอดีมันมีแต่คำว่าเกินไปทุกอย่างมันมีความเกินไปหมด ขยันขยันเกินไปนั่งขี้เกียจขี้เกียจเกินไปมันจะเป็นแบบนี้เลยดังนั้น สำคัญเลยว่าทุกอย่างต้องอยู่ในสติและต้องอยู่ในครรลองที่มันควรจะเหมาะสมด้วยชีวิตคุณถึงจะโอเคแล้วดีแล้วก็ยั่งยืนต่อไปได้เลยนะอ่ะทีนี้ต่อมาทางด้านเรื่องของการเงินครับการเงินนะฮะ นี่บอกเลยว่าการเงินนะครับจะได้รับโอกาสดีๆนะฮะจากทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจากทางด้านเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงปลายปีนี้เลยนะของคนลัคนาราศีกุมนะครับตั้งแต่ในเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาจะได้รับทางด้านเรื่องของโอกาสและโชคลาภเลยนะครับผมใครจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะครับก็คือช่วงเวลานี้บอกตรงครับเงินจะได้เพิ่มขึ้นทุกอย่างดีขึ้น เป็นบวกมากขึ้นโอเคในช่วง4เดือนนี้เห็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างชัดเลยเอาใจช่วยนะครับต่อมาครับทางด้านเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพเป็นแบบไหนสุขภาพครับในช่วงปลายปี มีเกณฑ์ครับคุณทำอะไรที่เกินตัวนะครับรับรองครับจะเจ็บป่วยนะครับและจะเจ็บหนักเลยก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการที่เรียกว่า ทำบุญนั่งสมาธินะฮะแล้วก็สำคัญเลยผมแนะนำนะครับว่า ไปถวายสังฆทานนะครับในช่วงนี้ตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนกันยาเนี่ยคุณไปถวายสังฆทานได้แล้วเป็นเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของยารักษาโรคหรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของการทำบุญ กับนี่ครับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะครับชีวิตคุณ กับชีวิตของคุณจะดีขึ้นหรือแม้แต่แนะนำครับเขาแก้เคล็ดโดยการที่แบบให้คุณไปทำฟันหรือว่าแก้เคล็ดโดยการที่แบบไปบริจาคโลหิตนะครับปล่อยปลาอย่างเงี้ยคือดีขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้ครอบครัวครับเป็นอย่างไร ครอบครัวครับในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ของการใช้เงินกับครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับเป็นการรับผิดชอบครอบครัวซึ่งบอกตรงๆเลยว่าครอบครัว support คุณหมดเลยนะแต่หมายถึงว่าคุณจะเหนื่อยอ่ะมันเป็นช่วงปลายปีของการที่แบบเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยจังวะช่วงนี้ครอบครัวมันต้องใช้นู่นใช้นี่ตลอดเวลานี่คือพื้นฐานของครอบครัวนะฮะมันมีเกณฑ์ของการจ่ายจ่ายจ่ายและจ่ายจ่ายจ่ายไปเยอะมากเลยนะดังนั้นก็ให้เข้าใจเลยว่าในเมื่อมีเกณฑ์การจ่ายแบบนี้คุณต้องจัดการอะไรระมัดระวังในเรื่องอะไรกันบ้างเข้าใจนะครับผมโอเคก็ในหมู่ครอบครัวไม่มีอะไรครับยิ่งจ่าย ปลายปีมาผมมองว่ามันเป็นช่วงปลายปีคุณก็ต้องจ่ายในเรื่องของค่าประกันค่านู่นค่านี่อยู่แล้วนะครับแสดงการรับผิดชอบซึ่งหลายๆอย่างคุณก็จะแบบว่าโอเคมันเป็นการปลดหนี้ปลดห่วงเรียกว่าปลดห่วงดีกว่านะครับหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะ คนโสดครับเป็นอย่างไรคนโสดในช่วงเวลานี้ครับโห แค่จะมีแฟนให้มีช่วงเวลานี้เลยครับปลายปีฟันธงครับตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาดีครับถ้าโสดให้ฟันแบบนี้ไปเลยนะอ่ะแล้วถ้าเกิดไม่โสดล่ะ ไม่อยู่กินด้วยกันไม่โสดนะบอกตามตรงครับ โอ้โหต่างคนต่างชวนกินอย่างมีความสุขและเป็นความสุขของคนที่แบบคนที่แบบไม่ได้เป็นแฟนกันนะแต่ไม่ได้แต่งงานกันนะ ที่พึงจะทำได้ทำทั้งหมดเลยนะครับโอกาสดีๆเกิดขึ้นจะร่วมลงทุนร่วมกันจะแสวงหาความสำเร็จร่วมกันโอกาสดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอน โอเคนี่คือพื้นฐานนะครับของคอนเทนต์ที่ชื่อว่าดูหมอรอผ้ากับ ottereview นะครับและช่องเปลี่ยนแล้วรวยนะครับผมดูกันแบบนี้แหละนะครับของคนลัคนาราศีกุม เกิดใครนะครับมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรนะครับผมทำอาชีพอะไรถึงจะเหมาะสมนะครับหรือแม้แต่ในการที่จะทำในเรื่องค้าที่ค้าทางวางแผนทางด้านเรื่องของธุรกิจนะครับ location แบบไหนจะเปิดร้านอะไรทำแบบไหนถึงจะดีเหมาะสมกับตัวเราเหมาะสมกับตัวคุณนะครับคุณจะรวยเป็นล้านปลดหนี้ได้ปลดหนี้ปลดสินให้พ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบายวันนี้ผมมีคำตอบครับค้าที่ค้าทาง Line @royal number มาได้เลยนะครับ ผมยินดีนะฮะที่จัดการให้และดูให้นะครับผมโอเคมาเลยครับส่งโฉนดมาให้ผมส่งเดือนปีเกิดมาให้ผมไปที่ Line @royal number นี้มาได้เลยนะ